สวัสดีค่ะ
รอคนเข้ามา มาตามคำเรียกร้องของทุกคนแล้วนะคะ
ก็ เดี๋ยววันนี้เบียร์ก็จะมา ชี้แจงทุกๆอย่างนะคะ ตอนนี้ก็รอคนเข้ามาแป๊บหนึ่ง
พันสาม สองพันสาม สองพันสาม
คือเบียร์ก็ มีความแบบว่า งงๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ เฮ้ยเรื่องเนี้ยมันดูจะเป็นปัญหาระดับชาติจริงๆ <laughs> อืม อ่ะ คือ ทุกคน บอกก่อนนะคะว่าวันนี้สิ่งที่เบียร์จะมา อธิบายทั้งหมดอะ เบียร์ไม่ได้แคร์นะว่าเฮ้ยใครจะ ต้องให้ใครมาชอบเบียร์ มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอก่อนรอรอคนก่อน รอคนก่อนละกันเผื่อ <laughs> เผื่อแบบ คนตามไม่ทัน อ่ะ เผื่อคนตามไม่ทันเผื่อคนตามไม่ทันเราจะได้มารู้พร้อมกันเนาะซึ่งเบียร์ก็เรื่องที่พูดอ่ะก็จะมันเยอะมาก เรื่องที่ต้องพูดมันเยอะมากมันเยอะมากเลยนะแล้วก็แชร์นะ แชร์กันไปเยอะๆ <laughs> แชร์คือแชร์กันไปเยอะๆเลย นะเพราะยังไงเรื่องอ่ะ มันก็ไม่ได้ เรื่องมันไม่ได้แบบ เป็นอย่างที่ออกไปตั้งแต่แรกอยู่แล้ว นะคะ นะเอาให้แสนคนเลยไหมแสนคนแล้วเดี๋ยวเบียร์เล่าให้ฟังทั้งหมดเลยเออนะ นะคะรอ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  <laughs> ก็มาแหละตอนแรกก็เหมือนแบบเน็ตมันไม่ดีอ่ะ ก็เลยหาที่ที่แบบว่าเออเน็ตมันจะ stable หน่อย นะ <laughs> รอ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 ทุกคน จะได้ รู้กันไปเลย ทีเดียวนะ เออ อย่าลืมแชร์ แชร์ให้เหมือนกับตอนที่แชร์ โพสต์ของ โรสนะคะที่บอกว่าเบียร์เนี่ยไปเย็ดกับชาวบ้านนะ อืม ฟังฟังฟังมา ต้องขอบคุณ ทุกๆคนนะคะที่ให้ความสนใจกับเรื่องนี้เหลือเกินนะคะ ปัญหาระดับชาติจริงๆ อดใจรอสักแป๊บนะ
อวยพรปีใหม่ไปก่อน
เอออย่างแรกก็ สุขสันต์ปีใหม่นะทุกคน ขอให้ ทุกๆคนเนี่ย มีความสุขในปีนี้นะ เออ เอาจริงเบียงงเบียงงมากเบียงงมากกับเรื่องนี้ที่มันแบบดูใหญ่โตขึ้นอันดับหนึ่งเทรนด์ทวิตแบบ มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอเรื่องนี้ แต่ไม่เป็นไรวันนี้วันนี้เรา <laughs> วันนี้เบียร์ก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ
แปดหมื่นนะคะ
อ่าตอนนี้ก็แปดหมื่นคนแล้วนะคะ เอาให้ถึงแสนไปเลยแล้วเดี๋ยวเบียร์พูดเลย
พูดทีเดียวรู้ทีเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดทีเดียวเราจะได้รู้กันทีเดียว นะหนึ่งแสนคน อ่านี่ก็แปดหมื่น จะเก้าหมื่นละ คิดซะว่านี่คือละครหลังข่าว <laughs> ปกติละครหลังข่าวมันกี่โมง
สี่ทุ่มจบสี่ทุ่ม
โอเคเดี๋ยว เบียร์ก็จะเริ่มจากการ เล่า ตัวละครก่อนนะคะว่าตัวละครทั้งหมดจริงๆแล้วเนี่ย มีแค่ใครบ้าง อ่ะตอนนี้ก็ เก้าหมื่นเจ็ดพัน แล้วนะคะ เก้าหมื่นแปดพัน แล้วอ่ะอีกแป๊บนึง <laughs> ก็จะหนึ่งแสน หนึ่งแสนปุ๊บเดี๋ยวพูดเลย
อ่ะพูดเลย
เริ่ม อ่ะหนึ่งแสนแล้ว โอเค ตัวละครทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกันนะคะ ก็จะมี เป็นใครไม่ได้ก็พี่ปลื้มนะพี่ปลื้มเนี่ย เป็นเพื่อนเบียร์มานานละ ไม่ว่าจะเออ เอ้ยเราจะชอบคุยกันแบบว่าเอ้ยเออไปคอนเสิร์ตนี้กันหรือว่าเฮ้ยมีงานอันนี้ไปสิแบบไปสิอะไรอย่างเงี้ยคือเราเป็นเพื่อนกันปกติอะมาอยู่แล้วเป็นเป็นเพื่อนกันมาตลอด แล้วก็รู้แค่ว่าโอเคเขามีแฟนชื่อแอน อ่ะชื่อพี่แอนนี่ ซึ่งเบียร์กับพี่แอนนี่เนี่ย เราไม่ได้เป็นเพื่อนกัน อย่างที่ใครเข้าใจ เรารู้จักกันห่างๆถ้าจะนับว่าใครเป็นเพื่อน อันดับแรกคือเบียร์เป็นเพื่อนพี่ปื้มแน่นอน พอพี่ปื้มเนี่ยโอเคนางมีการปรึกษาเรื่องนั้นเรื่องนี้คุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ เนาะจนก่อนจะคริสต์มาสเนี่ยก็เออเราก็ได้มีการอ่ะไปเที่ยวไปอะไรกันแต่ว่าเราไม่ได้ไปกันสองคนเราก็ไปกับเพื่อนๆเพื่อนๆด้วยกันแล้วเราก็ปรับทุกข์กันสารทุกข์สุขดิบกันมาตลอด อันเรา แล้วต้องย้ำนะคะว่าสิ่งที่ทุกคนเข้าใจผิดกันมาตลอดอ่ะ คือการที่ทุกคนบอกว่าเบียร์เป็นเพื่อนกับแอนคือสิ่งที่เบียร์พูดเนี่ยไม่ได้ไม่ได้จะมาบอกว่าเฮ้ยเบียร์ไม่ผิดหรืออะไรนะอย่าเข้าใจผิด เบียร์ ไม่ได้จะมาบอกว่าเฮ้ยตัวเองผิดหรืออะไรเบียร์ไม่ได้เป็นเพื่อนกับแอน คุณแอนนี่เบียร์เบียร์ไม่ได้เป็นเพื่อนกับเขาเลย อ่า และ ตัวละครอีกตัว ก็คือ พี่วา พี่วาผู้จัดการของเบียร์ อีกอย่างนะเบียร์บอกก่อนเลยนะว่าเบียร์เนี่ยจะไม่พูดอักษรย่ออะไรใดๆทั้งนั้นเบียร์จะไม่พูดอักษรย่ออะไรใดๆเพราะ เพราะว่าสิ่งที่มันออกไปอ่ะทุกๆคนก็พูดชื่อเบียร์กันหลาอยู่แล้ว เออ พูดชื่อเบียร์กันหลาอยู่แล้ว แล้วก็ พูดกันไปเลยชื่อตรงๆนี้แล้วกันนะ โอเคเรื่องที่เกิดขึ้นก็คือมีพี่ปลื้มพี่แอน อ่าเบียร์พี่วาแต่ตอนแรกเนี่ย เรื่องตอนแรกอะมันจะมีแค่สามคนก่อนคือมีพี่ปลื้มพี่แอนเบียร์ คือเบียร์เป็นกับเป็นเป็นเป็นเพื่อนกับพี่ปลื้มมานานแล้วก็จะมีการปรึกษากันนู่นนี่นั่นตามประสาจนช่วงใกล้ๆคริสต์มาสหรืออะไรเนี่ย เออเราก็สนิทกันถึงขั้นว่าเออเราปรึกษาเรื่องความรักกัน พี่ปลื้มเนี่ยปรึกษาเบียร์ว่า ทำยังไงดีเออทำทำยังไงดี เขาถึงจะ หลุดพ้นจาก ผู้หญิงคนนี้ เออทำยังไงเขาถึงจะหลุดพ้นแล้วเพราะว่าแบบ เขาหมดรักแล้วเออแล้วก็ เราก็ฟังในในฐานะเพื่อนมานั่นแหละ ใช่ แล้ว เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่มีความสุขเลยเขารู้สึกว่าเขาเป็นเพียงแค่ เอ ที เอ็ม กับที่นอน เท่านั้น เออ เอ ที เอ็ม กับที่นอนของผู้หญิงคนนี้ แล้ว เบียร์เนี่ย ก็ สนิทก็สนิทกันมากขึ้นสนิทกันมากขึ้นแล้วจนวัน คริสต์มาสเนี่ย อ่ามันไม่ใช่วันคริสต์มาสนะมันคือวันที่ยี่สิบหก ซึ่งเป็นวัน หลังคริสต์มาส เออ หลังคริสต์มาสเนี่ยเราพี่ปลื้มอ่ะก็เป็นคนชวนเบียร์ไป ปาร์ตี้ ที่ คอนโด เราก็ปาร์ตี้กันปกติ อ่า แล้วก็ เราก็ปาร์ตี้กันจนดึกจนดื่นนั่นแหละ ทีเนี้ยเบียร์ก็อยู่คุยอยู่คุยกับพี่ปลื้ม จนดึกดื่น อืม คือสิ่งที่เบียร์จะมาเล่าในวันนี้ไม่ได้จะมาบอกว่าเฮ้ยตัวเองไม่ผิดหรืออะไรนะ จะไม่ได้บอกว่าตัวเองไม่ผิดหรืออะไร เออ แล้ว เราคุยกันอยู่ ใช่พี่ปื้มเนี่ยเดินเข้ามาหาเบียร์เบียร์นั่งอยู่ที่โต๊ะที่ระเบียงอันนี้พูดความจริงเลย ในกล้องก็มี นะแต่ว่าในกล้องเนี่ย เบียร์จะเอาไปใช้ที่ชั้นศาล นะ ซึ่งเบียร์ก็เพิ่งคุยกับทนายมา ก่อนจะมาไลฟ์กับเพื่อนๆ พี่ปลื้มเดินเดินมาหาเบียร์นางก็เดินมาหาเบียร์แล้วก็มาจุ๊บเบียร์จริงๆ ใช่ เออ นางก็มาจุ๊บเบียร์จริงๆแล้วพอนางมาจุ๊บเบียร์พี่แอนก็เดินมาเห็นพอดี นางก็เดินมาเห็นพอดีแล้ว พี่แอนก็โอเคนางต้องไม่พอใจอยู่แล้วเนี่ยเบียร์เข้าใจ เบียร์ก็ ตกใจ เบียร์ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเฮีย แบบ สวยมากอะไรอย่างเงี้ย เออคือที่เบียร์ทักข้อความไปขอโทษเขาอะเบียร์ขอโทษเขาจากใจจริงเว้ย ใช่ เบียร์ขอพิมพ์ขอโทษเขาเชื่อไหมทุกคนเบียร์ไม่จำเป็นต้องพิมพ์ไปขอโทษก็ได้ถ้าเบียร์ไม่อยากมีหลักฐานถ้ามันไม่ได้ออกมาจากความจริงใจของเบียร์ เออ เบียร์อยากบอกนะว่า ใครที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อะ ไม่มีทางรู้ไปกว่าพี่แอนพี่ปลื้มหรือเบียร์ได้ แล้ว เออ เมื่อพอพี่แอนเห็นแล้วอะพี่แอนเขาก็เรียกพี่ปลื้มอะเข้าไป นางก็เข้าไปทะเลาะกันในห้องนอนใช่ แล้วเบียร์ก็เดินออกมา กำลังจะเรียกรถกลับแต่ทีเนี้ยด้วยความที่เบียร์แบบ มันกระอักกระอ่วนอะมันเกิดขึ้นไปแล้วอะ มันไม่ได้ดีหรอกทุกคนไม่ได้ไม่ได้จะมาบอกว่า เราเราทำดีหรือเราไม่ผิดเราไม่ไม่เคยพูดคำนั้นนะ หลังจากนี้ใครใครจะคิดว่าเบียร์เป็นยังไงอะเบียร์ไม่ได้สนใจ อยู่ละ เพราะมันก็เกิดขึ้นไปแล้วใช่ไหม แล้ว ถามพี่แอนได้ถามพี่ปื้มได้ เบียร์ก็เลยยืนฟังว่าเออเขาทะเลาะอะไรวะ เบียร์ได้ยินพี่แอนพูดหาว่าเราหาว่าเราอะนอนด้วยกันซึ่งไม่จริง ไม่จริง เบียร์มีหลักฐานว่าเบียร์ไม่เคยนอนกับพี่ปื้มเลยที่ผ่านมา อืม แล้วก็ เบียร์ ได้เรียกพี่แอนเนี่ยมาคุยกันตรงโซฟา เบียร์เรียกพี่แอนมาคุยกันตรงโซฟา <laughs> แล้วก็ขอโทษเขาแบบขอโทษเขาขอโทษขอโทษเขา คือ ยังไงดีอะคือเบียร์รู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมัน มันก็ เหี้ยชิบหายเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่า ไม่รู้จะต้องแบบรู้สึกยังไงแล้วเออ แล้วเบียร์ก็ได้ขอโทษพี่แอนไปละ ไม่ว่าเขาจะขอให้เบียร์เนี่ยเลิกยุ่งหรืออะไรเบียร์รับปากเขาไปละ ใช่แต่ทีเนี้ย ถึงเบียร์จะ ไม่เลิกยุ่งเนี่ย ถามว่าเบียร์ไป ซ่อมความสัมพันธ์ระหว่าง คุณปลื้มกับคุณแอนนี่ได้ไหม ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ เบียร์บอกพี่แอนไปแบบนี้นะว่าพี่แอนเออเบียร์ ไม่ยุ่งได้นะเบียร์ขอโทษและเบียร์ขอโทษเขาไปแล้วเบียร์พิมพ์ขอโทษเขาไป พี่ปลื้มมาเดินมาจุ๊บเบียร์แล้วพี่แอนมาเห็นน่ะ แล้วพี่แอนต้องไปทำงาน ที่เช้าวันถัดไปอะไรอย่างเงี้ยไอเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยเขาจะ เขาเห็นภาพแบบเนี้ยเขาจะไปทำงานได้ไหมนู่นนี่นั่นเออเนี่ยยอมรับตรงๆเลยว่า เออเรารู้สึกผิดจริงๆเราก็ เท็กซ์ไป ขอโทษเขาจริงๆ เออ แล้ว ที่มีคนประเด็นที่มีคนถามว่าเฮ้ยทำไมเราไม่กลับบ้านทำไมพี่แอนบอกให้เรากลับบ้านเราไม่กลับบ้าน ไม่ใช่ไม่กลับนะเบียร์ไปเรียกพี่แอนมาคุยขอโทษ ขอโทษต่อหน้าเขาเลยอืม ขอโทษต่อหน้าเขาเลย แล้ว เบียร์คิดว่าจริงๆแล้วเรื่องเนี้ย มันก็น่าจะเคลียร์กันได้เองโดยสามคนตามปกติแล้วนะ เออ แต่มันอาจจะเป็นเพราะว่าเบียร์เป็นคนมีชื่อเสียงมั้งเออเขาก็เลยอยากเล่นให้ข่าวมันใหญ่โต แต่ว่าข่าวที่ออกไปเนี่ย มันบอกว่า เราเย็ดกัน ถูกไหม เออ แต่ว่า เราไม่ได้ทำแบบนั้นจริงๆแล้วการที่ เอาความเท็จออกไปอย่างเงี้ย ตัวละครสำคัญอีกตัวหนึ่งเลยคือคุณวาผู้จัดการส่วนตัว เราก็เล่าให้เขาฟัง เราเห็นว่าเออ เขาอะคือคนที่เราไว้ใจ ก็นั่นแหละก็ มีการอัดคลิปเสียงของเบียร์ไป เผยแพร่ ซึ่งอันนี้เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายแน่นอนนะ เออ จริงๆเรื่องอะถ้าอยากจะ สงบลงหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากเคลียร์กันให้ดีอะไรอย่างเงี้ยเบียร์มองว่าเออเรามาขอโทษกันเรามาคุยกันได้ ไม่จำเป็นต้องแบบ อืมไป ใส่ไข่อะเนาะนี่คือการใส่ไข่ล้วนๆว่าเออเบียร์ไป เย็ดกับคนอื่นไปเย็ดแฟนชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ย ไม่ไม่ถูกต้อง เออ แล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเบียร์ก็ขอพูดเลยแล้วกันว่าใช่พี่เขามาจูบเบียร์ อืม เบียร์ตกใจ แล้วเบียร์ก็ขอโทษพี่แอนไปแล้ว จริงไม่จริงหรือว่า พี่ปื้มรู้สึกกับพี่แอนยังไงอยากเลิกกับพี่แอนจริงหรอนู่นนี่นั่นอะไรก็ไปถามพี่ปื้มเองเลยอันเนี้ย ไม่ยุ่งแล้ว อืม ไม่ยุ่ง นะ เออ แล้วเบียร์ถามหน่อยว่าแบบ ถ้าเบียร์ไม่ได้มีชื่อเสียงที่ทุกคนจะต้องหันมาสนใจขนาดเนี้ยมันจะเป็นวาระแห่งชาติไหมอ่ะ ถูกเปล่า มันจะต้องแบบมีคนเนี่ยมีคนมาดูเป็นเนี่ยจะสามแสนอยู่แล้วคิดดูว่ามันนี่มันเรื่องอะไรกันหรอ เออ นะ คือ แล้วก็ถามว่าเบียร์จะต้องมานั่งร้องไห้ ก้มกราบขอโทษอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยมันเบียร์ว่ามันมันมันเลยมันเลยมันเลยจุดนั้นมาแล้ว มันเลยจุดนั้นมาแล้วเบียร์ขอโทษไปแล้วเรียบร้อยทุกคนเห็นอยู่ถูกไหม ถูกไหม ถูกไหม เบียร์ขอโทษไปแล้วและเนี่ยคือการพูดเพื่อบอกเล่าความจริง เบียร์ไม่รู้สึกผิดหรอกที่โดนใส่ไข่ขนาดนั้นเบียร์ยอมรับผิดในส่วนที่เบียร์ผิด แต่ไอใส่ไข่ว่าไปเย็ดกันหรืออะไรกันอะ ไม่แคร์ ไม่แคร์อย่างน้อยๆอะเบียร์ก็ไม่เคย ไม่เคยเกาะใคร ไม่เคยใช้เงินคนอื่น ไม่เคยทำอะไรที่แบบเห็นแก่ตัว เออ แต่ถ้าจะบอกว่าเฮ้ยเบียร์มันผิดที่ไปอยู่ตรงนั้น ก็ได้ก็พี่ปื้มเป็นคนชวนเบียร์เองอะ เออ พี่ปื้มเป็นคนชวนเบียร์ เอง ถ้าเบียร์ไม่มีชื่อเสียงอะ ก็ไม่ต้องมาดูหรอกสามแสนคนเนี่ย จริงนะ โอเคมีอะไรต้องพูดอีก ก็สุดท้ายแล้วนะ ไม่ว่าจะเพจไหนอะ ที่เอาไปใส่ไข่เพิ่มหรืออะไรก็แล้วแต่อะ เขาก็ไม่ได้ถูกเหมือนกันเบียร์มองว่าเพจเหล่านั้นเนี่ยก็คือ สุดท้ายแล้วคนที่ได้ผลประโยชน์จากเรื่องเนี้ย มันก็คือพวกเพจที่แบบไม่มีตัวตนเพจที่ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย ก็ได้ engagement กันไปจากความ จากดราม่าของคนอื่น ก็คือ เพจขยะ นะ ซึ่ง ไม่มีไม่มีทางที่จะอยู่เป็นสุขได้อยู่แล้ว เบียร์เพิ่งจะปรึกษาทนายมา จริงๆแล้วเบียร์ก็ไม่ได้ทำไม่ได้ทำผิดอะไรไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไรโอเคเบียร์ผิดที่ไปอยู่ในตรงนั้นอยู่ณสถานการณ์ตรงนั้น เออ เบียร์ก็ยอมรับว่า ณณจุดจุดนั้น เบียร์ก็ไม่ได้ไม่ได้ถูกต้องไม่ได้ดีแล้วก็ขอโทษพี่แอนไปแล้ว แต่ทีนี้เบียร์ถามหน่อยนะว่าพอกุเรื่องขึ้นมาแล้วให้มันใหญ่โตขนาดนี้เบียร์ถามหน่อยดิแต่ละคนน่ะได้ follower กันไปกี่คนเบียร์ถามแค่นี้เลย แต่ละคนน่ะ ได้ follower กันไปกี่คนพี่แอนนี่ได้ follower ไปกี่คนพี่วาผู้จัดการส่วนตัวได้ follower ไปกี่คน อืม ที่แน่ๆนะเบียร์บอกเลยว่าผู้จัดการส่วนตัว พี่วาเนี่ย แอบอัดเสียง อืมมาถึงก็ บีบน้ำตาร้องไห้บอกว่ารักเราแต่ว่า แล้วก็แอบอัดเสียงอัดเสียงไม่พอนะ เอา ตัดต่อ ตัดต่อเอาไปแต่ตรงที่ตัวเองอยากจะให้เราดูไม่ดีอะ ไอ้คำที่ว่า เอ่อ ไม่ว่าเบียร์จะสานต่อหรือไม่สานต่อเนี่ย นะไม่ว่าเบียร์จะสานต่อหรือไม่สานต่อก็ค่าเท่าเดิมเนี่ย ทุกคนเบียร์หมายถึงว่าณตอนนี้ทุกคนก็ด่าเบียร์ไปแล้วมันด่าไปเรียบร้อยแล้วอะ แล้วเบียร์จะสานเบียร์ไปพูดแล้วเบียร์จะสานต่อหรือไม่สานต่ออะ มันต่างกันยังไง แล้วทุกวันนี้เบียร์กับพี่ปื้มอะเราก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม เราไม่ได้แบบว่า มาคบกันนะ เบียร์เองอะ ก็มีคุยกับคนอื่น เพราะอะไรเบียร์ไม่ได้เป็นอะไรกับใครเบียร์โสดเบียร์จะคุยกับใครก็ได้ เบียร์บังคับให้ใครมาชอบมามามาแบบคือใครจะชอบเบียร์หรือไม่ชอบเบียร์เบียร์ไปบังคับเขาไม่ได้ เบียร์ไปบังคับเขาไม่ได้จริงๆคือทุกคนแบบ ตาสว่างอะแบบช่วยแบบว่ามองโลกแห่งความเป็นจริงนะ ทุกวันนี้ใน ไอ จี อะ แม้แต่คนดังที่มีแฟนแล้วแล้วพิธีกรชื่อดังมีลูกมีเมียแล้ว ยัง ดี เอ็ม มาหาเบียร์ กดหัวใจให้แล้วเบียร์ถามหน่อยสิเบียร์เบียร์ผิดอะไร คือโลกความเป็นจริงมันเป็นแบบนี้ โลกความเป็นจริงมันเป็นอย่างนี้คือถ้าเกิดว่าไม่ได้อยากจะแบบว่าเอ้ยได้ยอดผู้ติดตามหรืออะไรอ่ะจริงๆอ่ะมันจบมันจบที่คอนโดนั้นแล้วเราคุยกันเรียบร้อยแล้วเบียร์บอกพี่แอนว่า หนูขอโทษหนูจะห่างออกจาก หนูจะห่างออกจากความสัมพันธ์นี้เองอะไรอย่างเงี้ยส่วนใครที่เอ่อ รู้สึกอิน ประหนึ่งว่าตัวเองคือเมียหลวง เออนี่ ขอไม่สนใจนะ ขอไม่สนใจฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ไปแบบว่า เป็นแบบว่าไงดีอะ ไม่ได้ไปเป็นเมียน้อยแบบว่า ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดอะไอคนที่ทำผิดกฎหมายเนี่ยคือพวกนั้นทั้งนั้น ถ้าให้พูดตรงๆ ถ้าบอกว่าเราเย็ดกันหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ มันไม่มีจริงๆ เบียร์อยากรู้ว่าสุดท้ายแล้วคือต้องการอะไร ถ้าอยากให้เบียร์เสียชื่อเสียงก็ อืม ก็ทำได้แล้ว แต่สิ่งที่เบียร์จะต้องปกป้องสิทธิ์ของตัวเองอ่ะ ก็ ก็ต้องปกป้องนะ เบียร์ไม่ได้ทำอะไรแบบนั้น แล้วถูกอัดเสียงไปแบบเนี้ยมันผิดกฎหมายหมดอะ ทั้งแอน ทั้งแอนนี่ทั้งวา ก็จะต้องโดน กฎหมาย ใช่ค่ะ สรุปเลยนะเบียร์ก็ไม่ได้ทำอะไรตามข่าว เบียร์ไม่ได้ทำอะไรตามข่าว แล้วคนที่มาด่าเบียร์ แล้วโดนเบียร์ด่ากลับเนี่ยอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง คือถ้าไม่อยากโดนเบียร์ด่ากลับ ก็ไม่ต้องมาเม้น จบเพราะเวลามาด่าคนอื่นแล้วตัวเองโดนด่ากลับอะ แล้วทำไมรับไม่ได้ ทำไมรับไม่ได้ ไม่ชอบก็เลิกติดตามไป จริงนี่พูดจริงๆ อืม ไม่ไม่ชอบก็เลิกติดตามไป นะ เบียร์มาพูดสำหรับคนที่โอเคเขาเข้าใจ ใครไม่เข้าใจ ไม่ชอบ ก็เลิกติดตามไป มันเท่านี้แหละ นะ เบียร์เบียร์ว่าเบียร์พูดเคลียร์ละ เบียร์พูดเคลียร์ละ ไม่มีอะไรต้องต้องอธิบายไปมากกว่านี้แล้วล่ะ นะ บ๊ายบายทุกคน สรุปแล้วเบียร์ก็ไม่ได้ทำอะไร เออ แล้วก็ตามตามตามที่เบียร์พูดไปไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าตามมาตั้งแต่ต้นคลิปไหมนะ เบียร์เป็นเพื่อนพี่ปื้มอยู่แล้ว อืม แล้วก็ยอมรับไปแล้วว่า ฉันยอมรับไปแล้วว่า อะไรมันเกิดขึ้นฉันผิดเรื่องอะไรพูดไปแล้ว การที่มีคนคนหนึ่ง จะเอาเรื่องนี้มาเล่น ว่าเฮ้ยเอ้ยเบียร์เป็นเบียร์เป็นคนแบบ มาแย่งของของฉัน หรืออะไรอันนี้ต้องไปดูตัวเองนะ เพราะว่าอะไรรู้ว่า ต่อให้ไม่มีเบียร์ ผู้ชายเขาก็ไม่กลับไปเอา อืม ต่อให้ไม่มีเบียร์ผู้ชายเขาก็ไม่กลับไปเอาค่ะ และเบียร์กับพี่ปื้มเราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ และเบียร์ก็มีสิทธิ์ที่จะคุยกับใครก็ได้ตอนนี้ ใครจะเป็นแฟนจะไปเลิกกับแฟนหรืออะไรก็เรื่องของเขานะ คือบางทีอ่ะเบียร์ไม่รู้ด้วยซ้ำเขาเป็นใครมายังไง ก็เท่านี้แหละค่ะ